อ่าสวัสดีครับ ลูกนี้เป็นลูกที่ผม ชอบเล่นนะครับ คล้ายๆกับ ลูก Alex Hutching เล่น แต่ว่าของผมยังไม่ได้เท่าเขาหรอกครับ เป็นการคิดง่ายๆ โดยการนำสเกลมาตัดเป็น part ไอเดียนี้ผมได้มาจากการที่ผมดู ดูการสร้างสรรค์ของ Alex Hutching แล้วจะเห็นได้ว่า มันเป็นเส้นตรงจะ sweep ง่ายนะครับ ผมก็เลยลองตัดเอา เอ่อตำแหน่งของสเกลที่ใช้ใน pattern ต่างๆ มาเล่นดูนะครับยกตัวอย่างเช่น pattern นี้เนี่ย มันก็มีผมมันจะเป็นฟอร์มเดียวกันหมดเลยนะครับ เนี่ย ดูดูช่องเลยดีกว่านะฮะ ตำแหน่งนี้ผมจะเป็นนิ้วชี้ นิ้วนาง กลิ้งนิ้วมา นิ้วชี้ทาบสามเส้น อ่าแล้วก็ตำแหน่งช่องนี้ แล้วผมก็เลื่อนมา ตรงนี้นะครับมันจะมีโน้ตที่อยู่นอกสเกลด้วยก็คือ ตัวนี้ฮะ ผมว่ามันใช้ได้เพราะว่ามันเป็นโน้ต อ่า G sharp นะครับดึงมาจากดึงมาใช้ก็ได้นะครับ อ่าต่อมาก็เป็นฟอร์มนี้ อ่าเพราะว่ามันรูปทรงเดียวกันหมดนะครับผมก็เลย เอ่อ เล่นได้ ค่อนข้างง่ายนะครับ มันจะฟังดูเหมือนรวบๆหน่อยแต่จริงแล้วมันเล่นได้ทุกมันด้วยฟอร์มนิ้วมันง่าย เนี่ย อ่าผมก็เลยใช้เป็นลูก signature ของตัวเองซะเลยนะครับแต่บางทีมันอาจจะใช้วิธีการเล่น เอ่อเพิ่มโน้ตเข้ามาสายล่างนะครับ เนี่ย อ่าเพื่อให้เกิดสีสันขึ้นในการเล่น นะครับผมก็สามารถใช้มันได้ในทุกๆคีย์เอาไว้สร้างสีสันเล่นช็อตสั้นๆก็ได้นะ อะไรประมาณนี้ครับผมลองฝึกกันดู นะครับเป็น shape shape เดียวเท่านั้นเอง เปลี่ยนตำแหน่งเล่นนับดูก็ได้ครับ นับมาสี่ช่องนับมาอีกสองช่อง ไม่ใช่ฮะหนึ่งนับมาอีกสองสามสี่นับมาอีกสองช่อง นับมาอีกสองช่องสามช่อง นับมาอีกสองช่องก็จะได้ละตำแหน่งนี้ อ่าไม่อ้วกนะครับ sweep ตัวนี้มันง่าย นะครับแต่ต้องมีทักษะในการกลิ้งนิ้วก่อนที่จะสามารถเล่นมันได้ครับผมลองฝึกกันดูสวัสดีครับ